พี่ขุน น้องภู แฟมิลี่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสำหรับแฟนคลับช่องพี่ขุนน้องภูนะคะ ตอนนี้พี่ขุนน้องภูหลับอยู่ แม่ก็เลยจะมารีวิวขนมมาจากเกาหลีโดยตรงเพิ่งถึงวันนี้ อันแรกเลย ขนมปังแตงโม มันก็จะเป็นเหมือนขนมปังทั่วไปอะเนาะ ขนมปังแตงโม เนื้อสีส้มๆ ถุงแบบนี้ เฉลี่ยทุกอันที่ซื้อมานี้คือ 30-40 บาท ได้ละ นี่จะมาโชว์ให้ดู มันจะเป็น เอ้า มีไส้ด้วย มันเป็นไส้ด้วย มันมีไส้อะไรเนี่ย เหมือนนมเลยนะคะ ชีสเถอะ ไส้ชีส จะมีไส้ชีสด้านใน สีดำๆนี้น่าจะเป็นช็อกโกแลต ขนมปังนุ่มมากนะคะ หอมแตงโม หอมแตงโมมาก ต้องดูวันที่หมดอายุด้วยนะคะ 18 พ่อมันหมดอายุแล้วหรือเปล่าเนี่ย 21 2021
ปีนี้
18 01 ก็ท้องเสียกันไป 21 หมดอายุแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
หอมกลิ่นแตงโม ไม่มีกลิ่นชีสเลย ชิมชิ้นอื่นต่อ
ซีเรียล
อันนี้เรียกว่าคุกกี้ซีเรียลช็อกโกแลต น่าจะอร่อยเพราะว่าชอบมาก อีกครึ่งหนึ่งเก็บไปให้ลูกแล้วกันเนาะ พี่ขุนน้องภูยังไม่ตื่น กรอบๆเหมือนหรือคุกกี้นี่แหละ ก็คุกกี้อ่ะ มันคือคุกกี้นี่แหละค่ะ โอ้ย ให้เด็กๆกินน่าจะชอบ เอาให้เด็กๆกิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องตักเอง อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้เรียกว่าชิฟฟ่อนเค้ก ช็อกโกแลตอีกเช่นเคย บ้านนี้ชอบช็อกโกแลตนะคะ หน้าตาดีนะ เนี่ยหน้าตาดีอยู่ อุ้ยมันนุ่มๆด้วย นุ่มมาก นุ่ม เหมือน dark choc ไม่ค่อยหวานมาก เหมือน dark choc รสชาติเหมือนบราวนี่ เหมือนบราวนี่บ้านเรา ต่อไป stick cake สีสวยน่ากินเหมือนห่อเหมือนไอ้นี่เลยอะ เค้กบ้านเขานุ่มเหมือนกันเนาะ หน้าตาคล้ายๆกัน อุ้ยเป็นชีส ไม่ใช่ เป็นเขาเรียกอะไรอะ ที่หนูชอบกินอะนุ่มๆอะ เรียกว่าอะไร
อันนี้ดีนะ
อันนี้อร่อย ขนมพวกนี้แม่ๆสามารถซื้อมาให้ลูกๆทานได้นะคะ เด็กน่าจะชอบลอตเต้โอริโอเป็นโอริโอของเกาหลีนะคะ ดูซิจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า ที่ต้องมองมองมองบ่อยๆเพราะอะไร ลูกนอนอยู่ แล้วก็ต้องเสียงเบานิดนึง เสียงเบานิดนึง หน้าตาโอริโอบ้านเราน่าทานกว่านะ หอม มีอยู่6ชิ้น บ้านเราอร่อยกว่านะ เพราะ ดูครีมเขาสิ เอาอันใหม่ ครีมด้านในเขา น้อยมาก บ้านเราอร่อยกว่าโอริโอเนี่ย บ้านเราอร่อยกว่า โอริออนช็อกโกแลต เดี๋ยวลองดู ส่วนมากจะซื้อเป็นคล้ายๆขนมปังเค้กอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าจะเอามาให้เด็กๆชิมด้วย นุ่มแต่ อันนี้อร่อยกว่า มันไม่นุ่ม มันไม่หนึบ
สีแดง
ต่อไป คุกกี้ต๊อก แบบดั้งเดิมนะคะ หน้าตาเหมือน ลูกร้อง หน้าตาเหมือนอะไรอ่ะ คุกกี้ต๊อก เหนียวหนึบข้างใน กลิ่นไม่ดี กลิ่นฉุนฉุน เหมือนขนมปลา ขนมปลาตัวละ2 บาทบ้านเราอ่ะ แต่มันต่างกันตรงนี้ อันนี้มีไส้ เคยเห็นไหมขนมปลา
ไม่ไป
ขนมปลา เนี่ยเหมือนขนมปลามาก เก็บไว้ให้ผัวชิมด้วย Dream Cake Dream Cake ลอง อุ๊ย แตกค่ะทุกคน แตก คือเละมาก อันนี้กินยาก
เดี๋ยวต้อง
เละแต่อร่อย
มันเละๆให้ดู
สภาพด้านใน มันคงมาไกลอะเนาะ อุ๊ย อร่อยนุ่ม หวานน้อยๆ ชิปช็อกทารามิสุ คุกกี้นี่แหละ หน้าตา มันคือคุกกี้ หอม หอมมาก สีขาวๆนี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ หอมมาก อร่อย อันนี้อร่อย คุกกี้ ทารามิสุ อร่อยค่ะ อันนี้ผ่าน อันนี้เป็นต๊อก ต๊อกเหมือนกัน ขนมต๊อกเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นขนมต๊อกช็อกโกแลต ขนมต๊อก เคลือบช็อกโกแลต ดูค่ะ น่ากินเหมือนกันนะ มันจะหนืดหนืด มันจะหนืด มันจะหนืด มันจะหนืดค่ะ มีแป้งนุ่มๆด้านใน เหมือนขนมอันนี้เลยอะ ไดฟูกุอะไรอะ อร่อย อันนี้อร่อย ซอฟต์คุกกี้ช็อกชิพ จะอิ่มละ เอามาชิมกัน โอ้ มันเละ เนื่องจากเป็นไส้ช็อกโกแลตด้านในนะคะ คุกกี้ช็อกชิพ dark ช็อกโกแลตเลย dark มากๆ สายช็อกกินได้เลยเนี่ย ขมนิดๆช็อกโกแลตอ่ะ ขมแบบ ขมกินได้ ขมอร่อย ขมกินได้นะฮะตัวนี้ อันนี้ของแถม ก็แถม ลองของแถมดู น่าจะอร่อยกว่าใครเพื่อน มันฝรั่งแผ่นเราบ้านเรา อร่อย อร่อย หอมมันฝรั่ง หอมกลิ่นมันฝรั่ง หอมเลย เหมือนเล
เดี๋ยว
อร่อย ของแถมมักจะอร่อยจริงๆ แถมปุ๊บอร่อยปั๊บ อ่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องลาไปก่อนนะคะ รอพี่ขุนน้องภูตื่นแล้วก็เดี๋ยวมาชิมกัน ไปก่อนนะคะ ช่องพี่ขุนน้องภูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
อุ้ยอะไรกันเนี่ย
เห็นแตงโมเปล่า
อุ้ยแตงโมอยู่นี่
ลองชิมดิ
ได้เก็บมันเยอะก่อน
อ่ะชิมเลย ชอบอันไหน เติมนี่ แสดงว่าอร่อยใช่ไหม แม่ลอง
อร่อย
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อย
น้องภูชิม
อร่อย เอา
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มันกรอบๆนะ
อันนี้อร่อยไหม
อร่อยกรอบๆด้วย
โอเค
ไม่กินเหมือนน้ำตาล เอ้า อันนี้ต้องเอาไม้ผ่า
ไหนยิ้มหวานหน่อย